สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวดงกันอีกครับ ผมมาเจอกับต้นพืชอีกชนิดหนึ่งครับ ลักษณะเขาจะคล้ายๆพวกต้นกระเจียวนะครับ กระเจียวป่า ต้นนี้กำลังออกดอกครับ ดอกก็จะขึ้นแบบ ติดเด่นเลยครับขึ้นที่โคนเลย ลักษณะดอกจะ สีขาวแกมเหลือง ถามคนมาหลายคนแล้วครับเขาบอกว่า เป็นกระเจียวป่าอีกชนิดหนึ่งครับดอกเอาไป ลวก จิ้มพริกกินได้ครับ แต่ผมเองก็ไม่เคยลองนะครับ นี่ครับมีเป็นดงเลยแต่ว่าไม่ค่อยมีดอกมีแต่ต้น พวกนี้ก็จะเป็นพืชล้มลุกครับมีเง่ามีหัวอยู่ใต้ดิน ถึงหน้าแล้งก็จะหายไปพอถึงหน้าฝนก็งอกงามขึ้นมาอีก ต้นเรามีเยอะครับแต่ไม่ค่อยมีดอก เกสรก็จะ เป็นเกสรตัวผู้ กลีบเกสรตรงปลายๆก็จะเป็นสีเหลืองครับ ไอ้ดอกนี้จะออกออกเรื่อยๆสีส้มนิดๆ อันนี้หลายเสียงหลายคนนะครับ เขาบอกว่าเป็นกระเจียวป่าอีกชนิดหนึ่ง เนี่ยลักษณะใบก็จะเป็น ใบยาวครับ ใบก็รูปเขาเรียกว่ารูปใบหอกครับ ครับก็เป็นพืชพันธุ์ป่าชนิดหนึ่งครับ เห็นได้ในฤดูฝน ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ